เอาหยิบมาให้อยู่
เอาย่างหอมๆแล้วกัน
เอาเสียบ่อยๆเสีย
บ่ได้มากหรือเปล่า
ใจ
ย่างก่อนครับเผาก่อนบักพริก พริกสดพริกแห้งหอมแดง
อืม
นี่เผานำกันเลย ข่า ดับคาวหน่อย
เดี๋ยว อันนี้ค่อยหน่อย เดี๋ยวอันนี้ว่ามีเจ้าของอันยาวอันสั้นแล้วแต่เจ้าสิเดียว
เอาบักพริกไปตำเนี่ยตำก้อนหมูเลยนี่
สองทุ่มหรือเปล่า
ได้การละ ก็จี้แล้วมาตำในส้ม หอมดีจ้ะ
หอมผิด
อืม
จอยเอาแก้วยาวลงไปแล้ว
เกี่ยวสั่นนี้มันบ่
เออ
เอานี่ไปตำต่อได้แล้วนี่ พริกสด
เสียบมันแล้ว
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา มืดแน่หน่อย เอาอันนี้ก็ได้แล้วยาวเลย
มา
หอมๆใส่กัน
บ่ต้องรีเด้อบ่ต้องรี
เชื่อ
นี่กูรีสิ
โอ้ไอหวดๆเลยว่ะ แจ่มขนาด
เฮ็ดนางฟ้าแล้วสิ
ไอ้บ่ได้อยู่สวรรค์ไม่เห็นนางฟ้าว่ะ ดมมึงแล้วว่าจะเจ้าของมาของข้าวติ เอาเอาเงา หันเลย
เอาบาดกูเบิ่งเนี่ยไปแล้ว
บ้า
ไว้อยู่บ่ บ่หลัง ไม่ได้คอยเองนะไหน
โอ้ไอห่วยๆเลย โอ้ซอยมาก่อนมานี่ตำเรียกง่ายมา หนักอยู่
กูกินเหล้าได้แน่เลยกู
อืม
ตำใส่กันมาเนี่ยสารพัดเครื่อง
ครับอยากกันยุ่งแค่นั้นบ่
<laughs> ไว้ใส่แต่ไข่ยามันแหง่
โอ้ยจำซอยๆใส่ก็ได้
ตำแหลกง่ายอยู่มั้ย
อืม
อ๋อเขาท้าเลย แก้วเลยบาทนี่
ดับข้าว
ข้าวข้าว
ขาแล้วมั้งโอ้แกมันหันไปเลย
ข้าวแล้วข้าว เดี๋ยวลวกลวกซอยมันข้าวแห้ง พอดับข้าวดับข้าว หลายแห้ง
หอมกว่าอีก
ใส่ ปลาคอล้วนๆยาวเลยเออเอาลวกล้างข้าวซะก่อน
ลงเลยวะ
ลงไปเลยลงไปเลยเลย
กูใส่ชื่อมาที่แตก
ล้างข้าวก่อน
เออว่ะ
ใส่ล้วนๆเลยเนี่ยมันจะไม่ได้ญาติกัน เมื่อกี้พี่ตะปูเถาตัวกินโอ้กินไหมข้าวแห้งขนาดเลย
มึงว่าจะลืมเสือแล้วมึงลืมหอดกระปุ่น หลังๆนี่นะ
เนาะ
แข็ง
ตักใส่วะ
ลวกไปเอาเอาเลยก็ได้
ให้กิน
เออลวกแล้วไข่แนวก็อยู่บ้าน
โอ้ยโอ้ยได้กินโอ้ยยังติดเข้าจุดดังอยู่
เออนอกน้ำแข็งเลย
มันต้องสวยกูเลยบ่เนาะสู โอ้ยน้องกันเดี๋ยว
เออ
หายใจมาที่มึงฆ่าเกลือเกลืออยู่นี่
เฮ้ยเศร้าข้าวแล้วบ้านนี่
ติดอยู่ไปดังนี่เนาะ
หายข้าวแล้วหายข้าวแล้ว
ว่าดังจุอยู่บ่ จุ
ห่วยจำนี่แล้ว
จุถึงดังอยู่บ่
อืม เกือบ
อ๋อบัตติเซ่
ไม่ใช่เสียเงินหมื่น
ก่อยสดก่อยสด เอาครับข่า
ภาษี
ตะไคร้หางผักชี เครื่องหนักๆอย่างหน่อย
ไปเที่ยวดีหลายกว่านี้บ้านนี้ดิ โอ้ยหน่อยมากเลยเว้ย
ซอยคือยังซอยซ่าอยู่
บ่หลาบ่เอามุนแบบนั้นโคโลคิเลแล้วลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะบรรยากาศทิ้งให้ทิ้งแน่ไหม
มือนั่นคือกัน มือเสียห้องไห้
โดน
สี่ละ
มันมีหักเลย
มันสิเกิดไปเลยว่าเอา
หอมป้อมเพียงในช่วงนี้หน้าฝน ใส่หอมบัวใส่ลายรสผักดับข้าว ตอนใส่มันสุกแล้วเหลือหน่อยเดี๋ยวเนี่ย เน้นสดผัก
เอาบนเน้นเอาบนเน้นกิน
อืม
เน้นสด
เดี๋ยวให้กันเลยอันนั้นมันแก่ก็บ่ต้องเอาเอาทางเอาแฮนด์เอาทางใบเป็นหลัก
ท่านใบไอ้จ้อยก็เอาไปเบิดแล้ว
เออ
นะนี่ดิเอาไปที่ละ
เราเอาทางใบเราจงทางกกไว้วะเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เออ
นี่หอม นี่
เออเพราะว่ามี ตอนนี้ก็หอมแล้ว นี่ผักแพรวครับ
แน่ขอใช้โซดาเราแก้ไฟ
หลงฮักน้องแพรวสาวอำเภอพลจากคนบ้านไผ่
ป้าบ่ได้ซื้อมาหลายอะบ่ แหม่แบ่งห้าร้อยกูเบิดเลยบ่ได้ท้องให้กู
หอมบ่ก็แก่แต่วะ
เบิ่ง
จะไว้อะไรไปปะ
ครับ
บางมันก็กินบ่กิน
ลงเลยปะ
เออลงเลย
เอาไว้มากินหรอวะ
ใส่เลยใส่เลย
ว่า มึงบักนี้
ใส่ลวกเข้า
มา ไก่เนาะบางมากินเหล้าบาง ตายหาย
ใส่สดเออคนๆอย่างไรเนอะ
เอาบักบอยเอาเห็ดของบ่เท่าบักโตต้มเนี่ยนี่
สุกทั่วกัน
เลี้ยวเลยบ่ได้เห็นกัน
หาตั้งงานในกันใส่ปลาเถามันอยู่ทางเดียวเลย
เย่ เก็บเก็บของนี่
เอาเลยครับเครื่องที่เราตำไว้
กูไงนี่เอามึงไปด้านนี้กูจะจำ มันเหลือไง
ใส่เลย หอมน้ำมันนี่ละบาดนี่
ได้แล้ว
เมนูห้องผัดกะเพราเหรอบ้านเลย
ทีเด็ดเลย
มีหมูอยู่
ปลาหมึกนี่
ผัดกับผัดกะเพรากับทอดไข่
โอ้ยมันซื้อมาเนี่ยไอ้ยอด
พริกพวกอะไร
จานละห้าสิบบาทบ้างกูไง
แมน
นั่นกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ใส่เลย จู อ่ะสูรสน้ำปลาปลาแดกมาใส่บัด
เออนั่นน่ะซับซับมุนๆเอา
ไก่มันบอก
หลายแสบหลาย
ใส่ไปครับผงนัวผงชูรสครับ
พอละ
ใส่อีกใส่อีกเออ
เขากำลังขันผักอยู่มา
อีกพอพอ
ออกมากับทอด
แม่งก็เหี้ย
ข้างกันอยู่ในทอดไข่มัน
ปลานิดหน่อยพอแล้ว
ไก่น่ะป่ามันเสียของอย่าไปไก่ไหน
เออ นะครับ
ให้ล่อเอาขอบคุณคือบ่ล่อ
ปลาแดกพ่อ
โอ้กูบอกว่าเดี๋ยวกูให้ว่าออกมาเอาของกูมาน่ะ
พอเลยใส่เลยเออ จังหน่อย
ยังบ่
อีงูเหรอ วิ่งแก่แสบนะเว้ยอยู่ในแม่งเว้ย ยังเดี๋ยวบอกเว้ย
ไปไปเขาไปเอาทอที่แรกว่าจะบ่ขาวเลย
เออหอมแล้วบาดนี่
เบเกอร์
มะนาวสดๆหอมๆ
กูว่ามึงตัดแท้ป่ะ
เบเกอร์มันอยู่ไส อยู่พุ่น
นี่เด้
เราได้
ใส่อีกใส่อีก
มันมันเป็นอันนี้ซื้อ
ว่าเป็นขั้นเอาใหญ่ได้อยู่
เอาได้อยู่
บ่
ว่ามันบ่ได้เป็นเบเกอร์
อ๋อ
เดี๋ยวมึงแก่กูเลย
ใส่เลย นั่นแหละ
ตัวนี้ล่ะกำลังกำลังหลวงเขาก็โป๊ขึ้นโป๊ลงตัวนี้ล่ะ
กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ทิ่ม
บ่เป็นหยังตัวนี้บ่เป็นหยัง
บ่
ไหนเสียบอยู่
ตัวนี้เป็นคันเอา ตัวคันเอาตัดไฟซื้อบ่มีเตเออฟิวฟิวตาแมว
เออฟิวเออ
อยู่ตัวใหญ่
ผมผม
คั่วห่อห่อห่อมาแต่ในบ้าน
แต่ว่าคันตัวหันขาดเลยหาซื้อบ่มีเลยซุมื้อ
เอาอ่ะ
ใส่อีกใส่อีก
กูกูเห็นกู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 เอาออกเลย
เออ เอาพอแล้ว
หาซื้อบ่มีซุมื้อนี่
กูต่อเสร็จ
ใส่เลยใส่เลย
ไอ้ผาจากหัวน้อง
แต่ว่าคันเอาตัวนี้คันไฟช็อตมันบ่ตัด
ใส่ไปเลย
บ่ตายอย่างเดียว
ตัดตายอย่างเดียว
เฮ้ยแจ่มมาเนี่ย
อย่าบอกดูนะ
คนแล้วก็ยาวเลยบัดนี้
ฮะ
หาตัวทั้งแดงเตรียมไว้หนึ่งตัวหาตัวทั้งแดงเตรียมไว้
เตรียมไว้ไหน
เป็นแบบง่ายเลยมันขาด
เตรียมไว้ไหน
โอ้คักแล้วคักแล้ว
มีแต่ตาย
ต้องเอาไปยังก่อน
มีแต่ตายอย่างเดียวบ่มีกัน
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
เอาสลัดเนี่ยดิ
จังเด็ดใส่บัด ตักใส่จานใส่ถ้วยก็ได้
อ๋อ
เนาะ
โอ้จำบัดนี้เราไว้เนาะ
เห็ดเสา
โอ้บ่เห็นตอนเราปรุงเนาะ
บ่บ่ต้องบ่ต้องเห็นหรอกใจสิขาด
อันนี้แบบสดแบบสดมกเอามกย่างเออนี่ส่งหอมใบตองของเราอยู่นี่เอาทาอยู่นี่
มันแห้งหมด มันคือส่งใหม่เลย
บ่ไม่
กูหลุมแล้วมึง
ไม่ใบตองเจ้าย่อยลงไหมน้ำ
ตองหมดหรือยัง
เออน้ำจากใบตองย่อยลง
เลยเดี๋ยว มึงมากินเลย
ไปไปหา หาใหม่เมื่อก่อน
ไม่
ลวก ใส่เลย
ค่าห้องคอยค่าห้องคอยเดือนนี่
สี่ร้อย
สองพันห้า
ใส่ตำหูมันนี่
เนียน
ทีวีกูเคยเปิด
ค่าไฟสี่ร้อย
อีกแล้วเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย นี่ตำหูบ่
กลางครับแมงครับ
สมตำเมนูไรมันนี่
ทอดไข่บัด
เอาตำเคียมกันเด้อ
รอปลาหมึกอยู่
ไม่อยากกินทอดไข่
โอ้
ทะเลลงครับ
ปลาหมึกกับหันเลยบ่นี่
อืม
นี่แหละ
โตแฮมึง
เดี๋ยวแต่ผู้ใดจะได้แจ็คพอตมันบ่มัน
คนเอาอย่าไปตามคนเอา
กูมาจำ บิดามได้เหรอกู
เออ ที่เด็ดเลยบัดนี้โอ้ยคักพอดีเลยเว้ยเชฟหน่อย โอ้คักคัก
ตรงแนว
เอ้าพี่หนีมาเลยคนไทยหนีเมื่อกี้
โอ้ยจำจำ เออ คักเลยบัดนี้ใส่ข้าวปุ้นพร้อมติโอ้
วางวางวาง
คักพอดีเลยเว้ย น้ำปลาย้อนหน่อยเนาะข้าวปุ้นนี่
อืม
ว่าว่าเดี๋ยวกูอยาก
หอมห่วยห่วย หลายเมนูเลยป่ะตอนนี้สิขัวสิพัดก่อน
ผัดผัดเห็ดไข่ไข่
พัด
เห็ดนางฟ้า
นางฟ้า
ไข่เป็ด กระนาดฟ้านั่งลงมาหาเขา
เป็ดกับสดๆเลยครับลุดออกจากดากเราเก็บมาหลดนี่
กระดาษน้องห้องว่าว่าบ่
คักๆเลยสดคักสดเนี่ย
ต้องเอาแกน้ำเขาเนี่ยต้อง
อย่าบ่เสียมาแตาหน้าเฟียงมานำ
เจ้าห้องเนาะ
โอเค เป็ดไข่เป็ด
เดี๋ยวก็ไม่เห็น
อ๋อมันเขียนวันเคย
เออ
ใช่ไหม
สามฟอง เติมน้ำ
เอางี้มาก่อน
เยอะ ตามด้วยเห็ด นางฟ้า
โอ้
พ่อเราบอกไปนะ
ซอสหอยซอสหอย
บ่บ่บ่กูว่าก็นั่งบ่ว่าบ่เปิดฝา
อ๋อ ญี่ปุ่นเป็นรสชาติของญี่ปุ่น
บ่บ่บ่
โชยุป่ะ
โอ้โหเหมือนเห็นโอ้โหกัน
พี่ขาว
โชยุ เดี๋ยว
นั่นเนี่ย เอาอีกละ
เออ
ขออีกหน่อยนะ
อีบักขาวนี่ฝาไว้ได้ดิ เดี๋ยว พอ
โจ
นะนะ
เสียแล้ว
นะ
เออคักแล้ว
บ่
บอกว่าสั่น
ปลาไม่ต้องกันมา
บ่
พอแล้วกันนะ
พอน่ะ
โอเค
คักคักคักยังบ่ได้เลยว่าต้องโอไปก่อนบ่โอ้โอพีเทื่อนึงพร้อมโอ้คักคักคักกินยากกันตอนนี้ครัวไข่อะไร
บ่อบอบมันต้องอบมันต้องอบ ว่าเพราะว่า
โอ้ คนขึ้นมาก่อนมา
โอ้ยขึ้นก็เข้าเนี่ย
จัดไปจัดไป
พง
โอ้
ตำบักหุ่งกูมันจะอืดไว้ล่ะ
เมนูเด็ดครัวป่ากล้วย คักแล้วคักแล้วสุกแล้วเศร้าข้าวแล้ว
ขันตอนต้น ใคร ใครเงี้ยล่ะใครเคียงอ่ะกำคุ้งกู
อันนี้มกใส่ปลา สมบัติไอ้จอย
โอ้ยสุกแล้ว
สุกแล้วอื้องามตัว
สูเลยสูตัวไหนก็สู
อื้ อจำจำจำ
ว่างกับสูเบิดมือมือ
เศร้าข้าวไปดูมึงดู
เอาแล้ว กินปลากระแง่งมากตึงๆแล้ว
คักคักคักเงาเงา อันนี้มกแบบ ย่างเลยมันเนี่ย
บางบ้างบางบ้าง
หอนเหรอ
ฮอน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 
กับกล้องหนาวะ
ถ้าภาษาหรอ
เนี่ยไอ้ห่วยห่วยเลย
บอย ไปเขียนไปเลย แต่คันมันขึ้นนะ
คุยปลาขาว
นี่บอย
ไปกินนะ
นี่เดี๋ยว
ชื่อเล่เบอร์ไอ้หน่อยเด้อกามเก่า
คักเลย
คู่
เอาซื้อหวยของเขาได้นี่
เอากลับเอากลับบ่
อืม
เต็งตำหกสิบบาทเด้อ
ในการในการ
นี่ไง
เออ
อุตส่าห์ได้เลย
สามเก้าเก้าสาม
อืม
ล่าง เออ
เนื้อตำหุ่งหน่อย
เก้าสามเก้าบ่
สามกามเก่า
อืม
ข้ามมือ
เดี๋ยวคุณแนวเดี๋ยวคุณแนว
ตุยเซ่ตุยเซ่ได้ไหล ยัง
อืมพันเห็ดใส่ไข่เป็ด
ไปกับพุง อันนี้ยังอ่ะ
ขับกันเนี่ยไว้แล้ว
กินให้ใครเคย